นะเอาอ้าไปอ้าไหนพูดอ้า
อ้อ
อ้า
อ้า
วันนี้กินอะไรมา นะเราพูด วันนี้กินอะไรมา
วันนี้กินอะไรมา
มา
มา
อ้า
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 อ๋อ
เอาร้องเหมือนพูดเลยครับ สามสี่
อ๋อ
ใช่เสียงมันจะขี้เหร่แต่อย่างนั้นถูกแล้ว ถูกต้อง สบายสบาย ถูกต้อง ไปถึงนะสามสี่ ถูกต้องแถมให้ครูตัวหนึ่ง ฮะ เราดันท้องหายใจเข้าท้องท้องป่องลองหายใจท้องป่องสิหนึ่งสองสาม ตรงนี้แสดงว่าเวลาระยะเวลาร้องเนี่ยเราต้องป่องสู้มือครูดันท้องสู้มือครูโอเคแล้วดันท้องสู้มือดิ เวลาหายใจเข้าครับหายใจเข้าท้องป่อง นี่แล้วค้างไว้ เบ่งเหมือนเบ่งขี้ค้างไว้เขาเรียกว่า support นะฮะ ไหนลองซิหายใจเข้า ค้างมือครูไว้ ยิ่งไปเสียงสูงแล้วยิ่งต้านครูเยอะขึ้นโอเค ลองดูนะ สามสี่ อา มาทำไมอาไม่ได้มา มา ลองพูดสิอา
อ้า
อา
อ้า
ถูกต้อง อา สามสี่ อา แค่ฟู เชื่อมไปสามสี่ อา สามไป อา โอเคไม่เป็นไร สามสี่อา สามหายใจ ไปได้เราไปได้เราอย่ากลัวดิ เราอย่าหยองดิ เราสู้ ได้อยู่แล้ว สามสี่ โอเคไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร ร้องให้เต็มทุกตัวนะ ขาลงอย่าลืมขาลงนะเราดันขาขึ้นเห็นป่ะ เราร้องเป็น เหมือน ตอนสุดท้ายมันน้อยไปนิดนึงเอาให้เต็มๆรู้ว่า สามสี่ค่อยๆ ถูกต้องไหนพูด R
อ่า
R แค่ R ปกติ bright R R
อ่า
นะครับ
เอาให้หนักเลย
R ค่อยๆสไลด์ R กลับมาที่เดิม สามสี่
อ่า
R ถูกต้อง R